เอ๋ยไผว่าหัวฝ่ายเศร้า เศร้าเศร้าอยู่ฝ่าว่า ประเพณีวัฒนธรรม ยังดังอยู่เจ้าเจ้ามันสิเศร้าได้จังใด กราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวปิยธิดาเข็มมา ชื่อเล่นน้องป๊อปค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสตึก คุ้มใต้รังทองเป็นผู้ส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ ความสามารถพิเศษของน้องป๊อปก็คือรำไทย ร้องเพลง วาดรูป และ วันนี้น้องป๊อปจะมาแสดงความสามารถพิเศษ รำพื้นเมืองในเพลงบายศรีสู่ขวัญ
ชาวเมืองมาเมืองฟ้าในสายลายเมืองสายน้ำเป็นแถว รอ พอคนไม่จนเหือดแล้ว ฝันมาแล้วมาสู่ ตรง เจ้าหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้ บูชา เจ้าอยาก อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ใจยามาคล้อง เทพเจ้า
สวัสดีคณะท่านกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวหัวฝายทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสสรบุญประถมค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องครีมอายุ 18 ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่ ระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ชั้นปีที่ 1 ค่ะ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ วันนี้จะมาโชว์ความสามารถพิเศษนะคะ นั่นก็คือรำไทยค่ะ บทเพลงศรีวิชัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
大家好，我叫สายสมรพางยศ สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันนางสาวสายสมรพางยศชื่อเล่นส้มค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์ค่ะ ปัจจุบันอายุ 21 ปีค่ะ ความสามารถพิเศษ รำเป็นพิธีกรเล่นดนตรี แต่วันนี้ดิฉันจะมา รำเปิดวงให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสนธยาพรหมทอง ชื่อเล่นชื่อน้องนุกค่ะ อายุ 16 ปี กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมัธยมสตึกค่ะ ความสามารถพิเศษของดิฉันก็คือรำภูไทยค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาวีผาดกลาง เรียนอยู่ชั้นป.5 ชื่อเล่นชื่อน้องปอ มีความสามารถกล่าวคำทักทายภาษา10ประเทศได้ค่ะ รับฟังได้เลยค่ะ ประเทศไทยกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีค่ะ ประเทศลาวกล่าวคำทักทายว่าสบายดี ประเทศฟิลิปปินส์กล่าวคำทักทายว่า Kumusta ประเทศพม่ากล่าวคำทักทายว่า Mingala ba ประเทศสิงคโปร์กล่าวคำทักทายว่า Ni hao ประเทศมาเลเซียกล่าวคำทักทายว่า Selamat datang ประเทศอินโดนีเซียกล่าวคำทักทายว่า Selamat siang ประเทศเวียดนามกล่าวคำทักทายว่า Xin chào ประเทศบรูไนกล่าวคำทักทายว่า Selamat datang ประเทศ กัมพูชากล่าวคำทักทายว่า សួស្តី จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่านและสวัสดีพี่น้องชาวตำบลหัวคนนะคะ ดิฉันนางสาวพรสุดาพรหมพัก ชื่อเล่นชื่อปุ๊กกี้ค่ะปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนสตึกชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ความสามารถพิเศษในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Good afternoon. My name is พรสุดาพรหมพัก My nickname is Pookie. I am 16 year old. I study in มัธยมศึกษา 5 at สตึก School. Being a good people and excellent บุคคลที่ทำความดีเป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุดค่ะ Thank you.
มันมือเลยเหรอ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงจะน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักแรกพอจะกลัวไอ้ว่าชั่วรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเดียโดยก็ยังคอยทน หัวใจวุ่นเลยยามนอนว่าเวหัวใจวุ่นเลยยามนอนว่าเว ความเอา
พี่น้องเพื่อนกันได้ โอ้เดนอสาวกูใจโอ้เดนอ สาวกูไทย